คุยเรื่อยเปื่อยกับอ๊อบGoNoGuide สิบห้า กันยาหกแปด ครับ ก็เป็นไม่มีหัวข้ออะไรเลย อยากจะพูดอะไรก็พูด เพื่อนๆอยากจะถาม อยากจะคุย อยากจะอะไรกับอ๊อฟก็ <laughs> ได้ อยากจะ อยากจะทำอะไรก็ <laughs> ไม่ใช่ก็คือ เอ่อ เป็นแบบว่าคุยสบายๆครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ช่องเราน่าจะยังไม่เคยทำ แล้วก็ เออ ก็ลองดูครับ ก็ตั้งไว้ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาชวนคุยก็ นั่งสักประมาณ สิบห้า นาทีก็ไป แต่เกิดมีก็อ่ะก็ต่อไปเรื่อย ครับ ก็ ตอนนี้ก็ อยู่ไทยครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้ไปก่อนยังไม่รู้จะพูดอะไร อยู่ไทย อยู่ไทย ตอนแรกก็ว่าจะอยู่หกเดือน ตอนนี้ก็เป็นปี
สามละสาม
ฮะ
สามละ
ทำไมห้ามซ้ำเหรอ <laughs> เดี๋ยวก่อนดี ครับ ก็ว่าจะอยู่ไปอยู่สักปีหนึ่งก่อน เออ อยู่ทำไมไม่รู้ก็อยู่ไป <laughs> ครับ พูดไปเรื่อย <laughs> ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนดี มาแล้ว ทำไมไหนบอกว่าพูดอะไรก็ได้ไง
แล้วก็ได้ <laughs> แต่แค่สงสารเพื่อนๆไงว่า
สงสารเพื่อนๆว่า
อ้าว คือจี้อยากจะบอกว่าออฟเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยโซเชียล อ่ะมีคอมเมนต์นี่
ไปเที่ยวไหนดีคะ มาถามอ๊อฟที่ตอนนี้ เบรกเรื่องเที่ยวไปปีหนึ่ง
หมายถึงว่าเที่ยวไทยหมายถึงหรือเที่ยวต่างประเทศ ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนดีคะ
หมายถึงต่างประเทศเหรอ
ไปถึงที่ไหนอ่ะต่างประเทศหรือว่าที่ไทย
ถ้าเกิดว่า เออ
อ๋อเมื่อกี้จะบอกว่าบังเอิญ ออฟจริงๆแล้วก็คือเป็นคนที่ไม่ได้โซเชียลทั้งในออนไลน์และในออฟไลน์
อืม
ก็เลยเป็นคนที่เออ คือเพื่อนๆเข้าใจป่ะเวลาเราจะเจอ คนน่ะที่เป็นมนุษย์อ่ะ <laughs> เราจะคุยกันแบบปกติใช่ป่ะ แต่แต่ทีเนี้ยออฟจะ คุยไม่ปกติโดยที่ ไม่รู้จะคุยอะไรไม่รู้จะพูดอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกวิชาการหรือเรื่องที่มันแบบมีสาระหรืออะไรมีคำถามอ่ะโอเคก็จะคุยได้ตามปกติ
อืม
ทำวีซ่าช่วงสิ้นปี
อ๋อ ถามเรื่องวีซ่า
ทำยากไหม ประเทศอะไรคะ
ทำยังไหมเออ ยังไม่บอกประเทศเลย
แล้วทีนี้จี้ก็เป็นคนที่ อาจจะตรงข้ามกับออฟ คือจะเป็นประเภทพูดมาก
อืม แต่ไม่ยอมมา
แต่ไม่ยอมแต่ไม่ยอมมาไลฟ์
มานั่ง เออ โผล่มาแต่เสียง
อาจี้ชอบชอบคุยกับเป็นคนที่เป็นมนุษย์มากกว่าที่แบบว่าเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุยเนี้ยจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าคุยทางออนไลน์คุยทางไลฟ์คุยอะไรเนี้ยมันมันมองไม่ค่อยเห็นหน้าแล้วเราไม่รู้อารมณ์อะว่าไอ้ตกลงเราคุยคนเดียวเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เชงเก้นไปกรีซ
อ๋อ
ก็คือทำช่วงสิ้นปียากไหม
เออ กรีซไม่ยากแต่ว่าต้องไปรับรองคำแปลที่เอกรับรองเอกสารที่กรมกรมกรมการกงสุลด้วยอันนี้คืออุปสรรค
ก็คือสรุปแล้วผ่านไม่ยากก็ผ่านผ่านง่ายๆแหละอันนี้คือไปเที่ยว อ๋อ
เที่ยวจริงใช่ไหม
เที่ยวจริงก็คือไม่ได้มีคนรับรองค้ำประกันอะไร ออกตังเองใช่ไหม
ก็ถ้าเขาแนะนำนะถ้าเที่ยวจริงนะไม่ใช่ว่ามีใครอยู่ที่นั่นนะ เลี่ยงไปขออิตาลีดีกว่า หรือหรือที่อื่นก็ได้ก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเพราะว่า ถ้าเราขี้เกียจไปรับรองเอกสารนะ อืมคือกรีซต้องคือรับรับรองเอกสารคือหมายถึงว่า เราแปล จากที่ไหนก็แล้วแต่แปลเองหรือว่าแปลจากเอ่อขอเอกสารแปลจากอำเภอมาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องให้ไปรับรองอีกอยู่ดี
อ่ะสรุปก็คือถามว่ายากไหมผ่านไม่ยาก
<laughs> แต่ไม่ยากอืม
ถ้ามีเงินพร้อม เอ่อการเดินบัญชีที่ดีไม่ได้โอนเงินเข้าก้อนใหญ่แบบยัดเงินใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้ๆขออ่ะ
อืม
เนี่ยออกจะพูดไหม อ่ะอ่ะอาทิตย์พูดก่อน
ก็คือ คือเอาเป็นว่าคือออฟอะ ไม่ไม่ค่อยได้เตรียมมา แล้วก็ออฟก็เพิ่งพูดไปสามวิดีโอออฟก็เลยเอ๊ะอันนี้เอาอะไรดีแต่ถ้าเกิดว่าให้ออฟแบบว่า เอ่อมีประเด็นน่ะ อันนี้ออฟก็พูดได้
นะเดี๋ยวสิยังตอบไม่หมดเลยคือถ้าเกิดว่าถามว่ายากไหมผ่านไม่ยากแต่ยุ่งไหมยุ่งเพราะว่าต้องเอาเอกสารที่เป็นภาษาไทยอ่ะไปรับรองกงสุล คำว่ารับรองกงสุลก็คือ
รับรองกงสุลก็รับรองเอกสารแปล
ก็คือการที่เราเอา
ว่าว่าแปลถูกต้อง
เอาอย่างเช่นใบทะเบียนบ้านเอา เอ่อทะเบียนสมรสทะเบียนพาณิชย์อะไรพวกเนี้ยเราเอาไปแปลก่อนจะแปลเองก็ได้หรือจะจ้างแปลก็ได้แต่ว่าต้องเอาไอ้ใบที่แปลแล้วเนี่ยไป
อืม
ส่งไปที่กงสุล
อืม
ส่งทางไปรษณีย์ก็ได้แล้วให้เขาปั๊มรับรองว่าแปลถูกต้องซึ่งมันไม่ง่ายขนาดนั้นไง เพราะว่าเวลาเราส่งไปแล้วปุ๊บเขาจะให้เขาจะแก้ทันทีเขาจะเขาจะส่งกลับมาให้เราแก้ตลอดเลย
เออ
แม้ว่าครั้งครั้งที่แล้วเราแปลแบบนี้อ่าโอเคเขาอนุมัติแล้วครั้งที่สองอ้าวเราก็แปลแบบเดิมที่เขาโอเคแล้วเนี่ยส่งไปปุ๊บอ้าวแก้อีกแล้วก็คุณเป็นคนบอกให้แก้เองไม่ใช่เหรอครั้งที่แล้วพอครั้งนี้เราส่งไปทำไม
เออ
ไม่ให้แก้อีกแล้วล่ะ
เออ
อ่าทีนี้มันก็คือการแก้อยู่เรื่อยๆนี่คือความยุ่งยากก็คือส่งไปอ่าแก้กลับมาแล้วก็ส่งกลับไปอีกแล้วก็กว่าจะได้ไอ้ปั๊มตาว่ามันรับรองถูกต้องเนี่ยอ่าก็ อาจจะหลายวันนิดนึงแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันผ่านยากไหมผ่านไม่ยาก
ก็ถ้าไปกรีซก็เตรียมตัวเผื่อล่วงหน้าไว้เลยสักสองเดือน อันนี้ไม่นับว่าต้องว่าเตรียมเงินพอหรือเปล่าด้วยนะเพราะว่าต้องเผื่อไอ้รับรองกงสุลเนี่ยคือเตรียมใจไว้เลยเขาต้องให้แก้แน่ อ่า
ยุ่งยาก เรื่องเอกสาร
เรื่อง
จริงๆค่ะ
อ่า ใช่ใช่
ใช่ใช่ยุ่งยากเรื่องเอก
คือถ้าไปเที่ยวจริงอ่ะเราไปขอที่อื่นเสร็จแล้วเราก็ทำแผนว่าจะไปเที่ยวที่อื่นแล้วก็มาลงกรีซ
อ่ะอย่าไปแนะนำแบบนั้น <laughs> อย่าไปแนะนำซิกแซกไม่ดี เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญหรือว่า
อ่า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 
มีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวกับไหน
ไม่เกี่ยวกับออฟนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยอยู่แล้วมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาเองได้ ก็ทำได้
อืม แล้วกรีซต้องไปสัมภาษณ์สถานทูตด้วยครับแต่โดยรวมแล้วผ่านไม่ยากแต่ว่าเอกสารยุ่งยาก
เออเออใช่ใช่ ใช่ใช่ไปสัมภาษณ์สถานทูตด้วยคำว่าสัมภาษณ์สถานทูตคืออะไร ก็คือการที่เราจะต้องเจอประจันหน้ากับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปทำอะไรอ่ะ
เขาอาจจะใจดีก็ได้
ไปกับใครอ่ะ
อาจจะไปรู้
ไปกี่วันพักที่ไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราคือเราต้องตอบด้วยปากไงเขาก็ถามไปเป็นพิธีไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ายังมันก็มีความยุ่งอ่ะ
อืม ใช่ใช่ อืม ถ้ามีเอ่อมีการสัมภาษณ์กับเชื่อว่าก็ถามเป็นพิธีอย่างที่จีบอกแหละส่วนมากก็ต้องดูอิงตามเอกสารของเรา เออ แต่นี่ <laughs> เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นถามวีซ่าดีไหม <laughs> ก็ทีนี้
ไม่เป็นไรคือคือ อย่างที่บอกว่าถ้าใครมาใหม่อย่างที่บอกว่าอยากให้เป็นหัวข้อที่ เอ่อสบายสบาย ไร้สาระ แล้วก็
อืม
อยากจะให้ เหมือนเราที่ออฟพูดวิดีโอปกติคืออยู่บนเวทีอ่ะมีคนดูร้อยสองร้อยสามร้อยก็เยอะๆอยู่นะในห้องประชุมนี้มีตั้งสามร้อยกว่าคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แล้วพอจบปุ๊บเราก็เดินลงเวทีแล้วก็ มานั่งปูเสื่อกินส้มตำอะไรประมาณนี้
อ่าถ้าถ้าลักษณะนั้นออฟไม่ควรต้องเป็นคนพูดนะออฟก็ลงมานั่งจุ่มปุ๊กเออเป็นไงบ้างทุกคนอืมแล้วทุกคนก็
เออ
เป็นคนพูด <laughs> ครับก็รอทุกคนมาพูดอยู่
ก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่เป็นไร
<laughs> อ่าที่
เป็นเป็นการ รอให้ เอ่อเพื่อนๆเข้ามาก็ได้มาเป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือจุดประสงค์ของจีแล้วกันนี่ที่จีพูดไปเรื่อยเลยนะ
อืม
<laughs> คือเห็นไหมเห็นความพูดมากของจีไหม
เป็น คุยกับจี GoNoGuide ดีกว่า
เห็นความพูดมากของจีคือจีพูดไปได้ไปเรื่อยแต่ออฟนี่ก็จะเงียบไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีประเด็น
อืม
อะไรจีก็จะพูดแบบไร้สาระไปเรื่อยๆได้ได้ได้ไปเรื่อยๆส่วนออฟถ้ามีประเด็นอะไรที่เป็นสาระ ออฟก็จะพูดได้เรื่อยๆในสิ่งที่ความเป็นสาระอะไรอย่างนี้
ครับก็ เอาของ
ชอบช่องนี้พูดได้ทุกอย่างเลย
พูดได้ทุกอย่าง <laughs> จีพูดได้ทุกอย่างเอาพูดไร้สาระไม่ค่อยได้
จีพูดได้ทุกอย่างเลยแต่จะถูกต้องทุกอย่างไหมก็ <laughs> ไปใช้วิจารณญาณกันเอง
เออเพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้อยู่ส่วนใหญ่วัยไหน วัยเดียวกับเราไหมหรือว่าวัยมากกว่าเราหรือวัยน้อยกว่าเรา
คิดว่าน่าจะ น่าจะวัยเดียวกัน
วัยเดียวกันเหรออ๋อก็คือ
ใช่
วัยกำอะไรนะ
หรือมากกว่าวัยน้อยๆอาจจะน้อยมาก
วัยกำลังมี power
อ้าวใครใครอายุน้อยๆจะไป
ฟัง
เชงเก้นเอ้ยจะไป
เออเออนี่นี่ถามดีกว่าทำไมอยากไปทำไมอยากไปกรีซ
จะไปต่าง
ครับไหนๆก็ตกหลุมมาละ คุณมีเลิฟ
ฟังค่ะอยู่เป็นเพื่อนกันสาม
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าโอ้เราก็ใกล้ๆกันเนาะ
อืมอายุพอๆกับจี <laughs> จีไม่ยอมบอกอายุตัวจริง ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
ห่างกันแค่สิบปีได้ไหมใช่เอาไม่ใช่
ครับทำไมทำไมอยากไปกรีซอยากรู้ แต่แต่เราเคยไปนะเออกรีซดีดีจริงหรือว่าจากดูจากวิดีโอเราหรือเปล่าที่ไปกรีซอ่ะเออ
แต่กรีซในความทรงจำของจีนะ คือครั้งแรกๆเออคือเราอยู่ตั้งเดือนเราอยู่ตั้งสามเดือนอะกรีซก็คือ เอ่อฮีลากิออนที่อยู่เกาะครีตทางใต้ แล้วก็เมืองหลวงอาเตน แล้วก็ซานโตรินีซึ่งเราจะมาบอกว่ากรีซดีหรือไม่ดีอ่ะไม่ได้เพราะว่าแต่ละเมืองมันก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
ทีนี้ ความ ความก่อนที่จีจะไปอ่ะจีจะจีตั้งคิดไว้คิดไว้ว่ามันน่าจะถูก <laughs> ค่าครองชีพค่าห้องค่าอะไรเงี้ยมันน่าจะถูกแต่เอาจริงๆแล้วนะคือมันไม่ได้ถูกนะ มันไม่ได้ถูกขนาดนั้นน่ะ
ก็ถูกกว่ายุโรปตะวันตกจิดนึง
นิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกจนถึงขั้นแบบ อะอย่างโรมาเนียบุลแกเรียเนี่ยถูกถูกกว่าแน่นอน
อืม
มันมันออกเข้าขั้นแพงกว่าที่คิดด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าไปโหมดท่องเที่ยวอ่ะ มันโอเคมากเพราะว่ามันมันมีความเป็นแบบเหมือนในหนังอ่ะเหมือนเราอยู่ในหนังเลยนะ
อืม อืมท่องเที่ยวคือไปอยู่ไม่กี่วันแล้วก็จะไปแต่ที่ไฮไลท์ไฮไลท์ เตรียมเงินไปเพื่อ
ค่าเงินเขาแพงเออใช่
จ่ายครั้งนี้ <laughs> เอ่อกรีซเอ่อใช้กรีซใช้เงินยูโร
เขา ค่าเงินมัน เพื่อ
ไปดูงานด้วยอ๋อ
เพื่ออันนี้อะไรอ่ะ
เพื่อนอยู่
เพื่อนอยู่อ๋อมีเพื่อนอยู่ ไปดูงานด้วยค่ะอ๋อเออใช่ใช่ใช่กรีซเนี่ยพูดถึงเรื่องไปดูงานอะเห็นมีคนมีหลายคนเลยบอกว่าไปดูงานแล้วก็ไปแบบไปเข้างานอะไรบางอย่างทำไมแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบไปหาแฟนด้วยนะคือ
อ่า อ๋อ
คือปกติไม่ค่อยเห็นมีใครมีแฟนเป็นคนกรีก
อืม
เท่าไหร่ส่วนใหญ่ที่ที่ที่คุยที่เจออะที่มาคอมเมนต์อะเขาบอกว่าไปดูงานบ้างไปฝึกงานบ้าง
อืม
อะไรประมาณเนี้ยเออเขามี
อืม
เออีเวนต์อะไรเยอะเหรอ
นั่นสิแต่พูดถึงว่าถ้าเกิดใครแบบเหมือนเรานะเหมือนเรานะหมายถึงว่าไปเที่ยวแต่ว่าอยู่นานๆหรืออะไรเงี้ยนะ กรีซก็เป็น ที่หลบภัยอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันที่ที่อยู่ในยุโรป คือมันมันแพงกว่าข้างนอกอะแหละแต่ว่าแบบ อย่างอย่างตอนที่ไปรายปีเนี่ยก็คือเพราะว่า ไปกรีซเพราะว่า <laughs> หนึ่งตั๋วถูกสองคือมันอยู่ข้างล่างสุดของยุโรปใช่ไหมอากาศก็หนาวน้อยกว่าหน่อยนึงอะไรอย่างนี้แล้วเราก็เอ่อค่าครองชีพก็น้อยกว่าระดับนึงไม่ได้ไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแพงมากก็เลยว่าเออถ้าอยู่นานๆแล้วไม่รู้จะไปไหนก็เนี่ยกรีซไว้ก่อนเลยแถมเกาะก็เยอะ ก็เลือกไปลงเกาะไปเลยก็ได้ไม่ต้องลงเมืองหลวงก็ได้
คือมันดีตรงที่ว่า เราแค่ไปถึงปุ๊บแล้วเราไปเกาะนะเกาะมันเยอะอะเราแค่นั่งเรือไปเกาะแล้วเราเห็นทะเลแค่เนี้ยเราก็ฟินแล้วอะคือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบว่าเดินทางไปไหนไกลอะมันแค่เดินออกนอกบ้านนอกที่พักอะมันก็ฟินแล้วอะ
อืม เออใช่ใช่ ก็เป็นที่เที่ยวของคนยุโรปนะที่เวลาหน้าร้อนเขาก็จะมากันทำไมกัน
เพื่อนชวนไปหลาย หลายทีแล้วแต่ยังไม่กล้าไปออกข้ามคอมเมนต์อันนึงไป
อ๋อ
พวก พวกสำเนาทะเบียนบ้านยังต้อง ต้องอะไร
ยังต้อง
เยือน เยือนแปล
ยื่นภาษาไทยด้วยไหมยื่นสิภาษาไทยคือต้นฉบับ
อ๋อเอกสารที่แปลใช่ป่ะก็ก็คือเราต้องยื่นเป็นภาษาไทยสำเนาแล้วก็เซ็นไปด้วยเพื่อที่จะให้เขาไปเปรียบเทียบกันว่าไอ้สิ่งที่เขาเราแปลอ่ะเออมันแปลถูกนะ
เออ อ๋อ เอออย่างน้อยเขาก็เทียบตัวเลขได้ถึงแม้เขาจะอ่านไม่ออก <laughs> เทียบกับต้นฉบับไม่งั้นเราก็เอาแต่ฉบับแปลแล้วก็เมคยังไงก็ได้สิใช่ไหม
แล้วฉบับแปลก็เอาเป็นพวก ถ่ายเอกสารไปนะไม่ต้องส่งตัวจริงนะ <laughs> เพราะว่าเราสามารถใช้ฉบับแปลในครั้งต่อๆไปได้
อืมใช่
ชอบที่ช่องนี้ทำวิดีโอ
อืม
อะไรวะ
อันนี้ยังคาอยู่อีกหลาย
ดูตลอดอ๋อ
อันยังไม่ได้ยังไม่ยอมตัดต่อ
ดูตลอดเลยค่ะ
อืม แล้วเพื่อนจะพาไปไหนบ้าง
วิดีโอ วิดีโอเที่ยว คือเมื่อคือก่อนหน้านี้จีทำวิดีโอเที่ยวเนี่ย จริงๆจีไม่ชอบตัดต่อนะ
อืม
ไม่ไม่ชอบไม่ชอบ
มันไม่มีใครชอบตัดหรอก <laughs> มันใช้เวลานะ
อ้าวบางคนเขาชอบตัดต่อไงจีตัดต่อเพราะว่า ถ้าเราไม่ตัดอ่ะมันก็จะยืดใช่ปะแล้วเราก็เก็บไว้ดูเองเราก็เบื่อเองไงอย่างนี้ไงแต่ว่ามันจะมันเลยจำเป็นต้องตัดแต่หลังๆมาเนี่ยเนี่ยตั้งแต่กลับมาเนี่ยจีก็ไม่ได้ตัดอีกเลยเพราะที่ยังไม่มีเวลาตัดแล้วรู้สึกว่ามันใช้เวลานานมาก
อืม อ๋อ อืม
ก็เลยยังไม่ได้ตัดแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าต่อไปที่จะได้ตัดแบบเดิมอยู่อีกหรือเปล่า
เพื่อนมีบ้านมีเรือน่าจะได้ไปหลายที่โอ้เพื่อนเพื่อนรวย <laughs> หรือว่าเพื่อนเพื่อนต่างชาติหรือเปล่า <laughs> เออดีจังเลย เดี๋ยวนะ เรือของเขานี่จะไปได้ทั้งประเทศเลย <laughs> กรีซเขามีเกาะเยอะเป็นเป็นสิบเป็นร้อยเกาะเลยอ่ะวางไม้ทำไม <laughs> มีมีเกาะเยอะมากเลย <laughs> น่าจะได้ไปทั่วเนี่ยดีจัง พวกเราก็ยังคิดว่าถ้าไปรายปีก็ยังไงก็ต้อง หมายถึงว่าถ้าไม่รู้จะไปไหนนะ <laughs> น่าจะมากรีซอีกอยู่ดีเพราะว่ายังมีเกาะอีกเยอะมากที่ยังไม่ได้ไป
โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
ครับก็ตอบคำถามของครั้งที่แล้วก่อน ถ้ามีคอมเมนต์เอ่อเพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ได้เราก็จะมาตอบในครั้งถัดไป นี่ก็ไม่ใช่คำถามหรอกเขาถามว่าตอนนี้น้องอยู่ไทยวงเล็บขอนแก่นหมายถึงว่าตัวอ๊อฟอะกะจี้อะอยู่ขอนแก่นอยู่ตอนนี้ แล้วก็บอกวิดีโอวิดีโอที่แล้ว plan อีกหนึ่งปีก็คือไม่ไม่ถึงปีแล้วเพราะว่าอยู่มาสองเดือนกว่าแล้ว เอ่อตอนนี้ตั้งใจจะไปไหนต่ออันนี้บอกจริงว่ายังไม่รู้ ไม่อยากคิดไกลขนาดนั้นเพราะว่าคิดแล้วมันก็จะอยากงั้นไม่ยังไม่คิดดีกว่า เอาไปล่วงหน้าสักสามสี่เดือนล่วงหน้าค่อยคิด ครับอยู่ไทยดีสองอย่างวงเล็บส่วนตัวหมายถึงว่าที่คอมเมนต์อาหารการกินและการรักษาพยาบาลไทยมีดีเรื่องอาหารและก็การรักษาพยาบาล ครับวงเล็บถ้าเรา <laughs> ถ้าเราพอมีตังค์ <laughs> ถ้าเราเป็นคนยากคนจนก็รักษาพยาบาลก็ ลำบาก เอ่อพี่ไปอยู่อเมริกามาหกเดือนหมายถึงว่าที่เขามาคอมเมนต์ เห็นภาพชัดที่สุดคือการรักษาพยาบาลเข้าถึงยากมากเอ่อข้อข้อเสียของอเมริกามาที่นี่อย่าป่วยเที่ยว ถือยากินเองอย่างเดียวนอกนั้นดีหมดเหรอคนที่นี่ friendly อากาศดีบริสุทธิ์สถานที่ท่องเที่ยวสวยเดี๋ยวก่อนนะอยู่หกเดือนเลยอ่ะโอ้นายจ๋า <laughs> ครับถ้าไม่ใช่ว่า มีบ้านอยู่ที่นั่นก็ต้อง รวยมากเลยถึงจะได้อยู่หกเดือนได้
ไม่มีลูกพี่พี่พี่เขามีลูก
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจ ครับก็ขึ้นอยู่ว่าไปอยู่แบบไหนถ้าเกิดไปอยู่แบบของเราก็ใช้เงินเยอะกว่า
พี่จิรพัฒน์ใช่ไหม
เออใช่ใช่
พี่จิรพัฒน์นี่เป็น member มานานมาก
เออว่ะมีพี่เขามีแล้วด้วยเอออ๊อฟจำชื่อได้อ๊อฟจำชื่อได้ ครับแต่ว่าตกลงบอกชื่อได้ใช่ไหมเนี่ยอ๊อฟนึกว่าบอกชื่อไม่ได้ ครับก็ คนที่อเมริกา friendly อากาศดีบริสุทธิ์สถานที่ท่องเที่ยวสวยถ้ามีโอกาสน้องอ๊อฟน้องจี้มาเที่ยวอเมริกาบ้างสิครับ ครับคือเราไม่ ไม่มีเขาเรียกนะ เรามัน ยังไม่รวยไงเรามัน เริ่มจากศูนย์ไงเราก็เลยยังต้องใช้เวลาก่อน อยากไปอยู่แหละแต่ว่ามันต้องดูสภาพด้วย
ให้ยื่นเอกสารที่แปลไปไม่ต้องยื่นตัวจริงใช่ไหมคะตัวจริงเก็บไว้ใช้คราวต่อไปได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะคือแปลตัวแปลอะตัวที่แบบมีตาปั๊มเอ่อผู้แปลหรือเซ็นสีปากกาสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยให้เอาไปถ่ายเอกสารแล้วก็
อ้าว ครับแน่นอน
แล้วก็ ยื่นพร้อมกับสำเนาของตัวที่เป็นภาษาไทย
อืม
แล้วก็แล้ว
คือจริงๆเขาก็จะคืนมาอยู่แล้วตัวจริงอ่ะยกเว้นเขาไม่เห็น
เอกสารที่แปล ลงวันที่มีวันหมดอายุไหมคะ เอกสารแปลลงวันที่ไหมปกติถ้าเกิดว่าเราแปลเราจะไม่ได้ลงวันที่นะแต่แต่
ลงลงอัพลง
อ๋ออ๋อเออเออใช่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 
เพราะว่าบางที่เขาบังคับว่าต้องต้องลง
เออใช่ใช่บังคับบางบางที่บางที่บังคับ
แต่ว่าไม่ไม่มีเอ่อไม่ไม่มีหมดอายุใช้ได้ตลอด
แต่ว่าใช้ได้
ยกเว้นเขามีบอกไว้ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้บอก บอกว่าจะต้องอายุไม่เกินกี่เดือนอะไรเงี้ย
คือบางทีเราไปขอที่อำเภอหรือที่เขตมาอย่างเงี้ยเขาก็จะปั๊มหรือเขาจะทำเป็นเป็นตัวเซ็นให้ใช่ป่ะล่ะที่ที่ใช้ปากกาหมึกหมึกสีน้ำเงินเซ็นอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละไอ้ตัวนั้นอ่ะไม่ต้องไปยื่น ก็คือใส่เอกสาร
อ่าใช่
ยื่นตัวถ่ายเอกสาร
ตัวภาษาไทยใช้ถ่ายเอกสารได้เลย แล้วก็เอกสารแปลไม่มีหมดอายุ อืมโอเคครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใน ในวันวันไหน <laughs> เมื่อวานไม่ได้มานะเออเออเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับไปแล้ว